ยิ้มดูยิ้มดู <laughs> เก็บผักแบบมีความสุข มีความสุขแหละ
ดูออกบ่หมดแล้วนี่ ไป
<laughs>
ถุงนี้งามขนาดเลย
อวบเนาะ นี่จ้ะ กลับมาถึงบ้านแล้ว ต่อไปก็ส่งมอบต่อให้ป้าตุ๋มเลย ไปเก็บมาเรียบร้อยแล้ว ป้าตุ๋มก็สิทำการคั้นเกลือด้วยจ้ะ
ขยำ
ขยำขยำเอา ก็เก็บไว้จ้ะบัดนี้ สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเลยเด้อจ้า เปิดคลิปมากับวิวสวยๆ ท้องฟ้าภูเขาเด้อจ้ะ มื้อนี้พาพ่อแม่พี่น้องมาเก็บผักเสี้ยนนี่ รู้จักกันบ่น้อ เป็นผักเสี้ยนผีหรือว่าผักเสี้ยนป่าเด้อจ้ะนี่ เพิ่นไถดินวันนี้ ผักเสี้ยนก็ออกเต็มมืดพอดีอ่อนๆเลยจ้ะ น้องอิ๋วสิเก็บมาทำส่มผักเสี้ยนเด้อจ้ะ เอามาคั่นเป็นส่มผัก มากับแม่น้องเจ้านายเหมือนเดิม พากันเลิกงานเร็วมื้อนี้ เลิกงานปุ๊บก็มาหาเก็บผักต่อเลยจ้ะ คนสู้ชีวิต <laughs>
แต่ชีวิตก็สู้กลับเด้
แน่
ฝนตก
สู้ชีวิตแต่ชีวิตสู้กลับเปียกหมดแล้วจ้ะนี่ พาไว้พี่น้องมาเก็บผักเสี้ยน เอาไปให้ป้าตุ๋มอัน
คั้น
คั่นส้มปันกินจ้ะ
ยังบ่คั้น
คลิปนี้ก็ สิพาให้พี่น้องมาเก็บแล้วก็ไปดูวิธีขั้นตอนการทำเลย นี่ดอกงามๆ นี่จ้ะ อ่อนๆ ม้วนๆ บัดยามกินกับน้องอิ๋วมักกินด้วยจ้ะ อันคั่นใส่ผงชูรสหลายๆ บอกพ่อพี่น้อง <laughs> แล้วแต่มักเนาะ ผักเสี้ยน ถ้าซื้อเพิ่นกินกะถุงละ10 บาท ก็พอได้ซื้อกินอยู่ บัดยามมันบ่ค่อยมีเนาะ บัดยามมีเฮาเอ็ดกินเองแซ่บกว่าจ้ะ เอ็ดแบบใดก็แซ่บ เฮาเอ็ดกินเอง
แซ่บก็แซ่บเอาบ่
เด็ดไปเลยเด้อจ้ะเดี๋ยว เฮาก็เอาไปคั่น
เนี่ย
โอ้หลายหลาย เพิ่นเป็นที่โล่งๆนะจ๊ะ เพิ่นสิมักขึ้นเวลาเฮาไถดินใหม่ๆ มีเบิดเลย พาพี่น้องมาเก็บชมบรรยากาศสวยๆ เด็ดเอาเด็ดเอา ดอกเพิ่น <laughs> บางโตก็แก่แห้งอยู่กับเลืออันนี้เราจะเอาใส่ข้างบนบน ใส่ตะกร้าเฮา มือเปื้อนเปื้อนจะไปทำงานมา ทำงานสวนมา ไป เก็บต่อ เก็บไปหลายๆเด้อจ้ะเวลาเฮาคั่นค่ะเพิ่นก็สิแบบเพิ่นสิยุบเหลือน้อยนึง
มันสิยุบ
เก็บไปหลายๆเลย แต่ว่าเดี๋ยวป้าตุ๋มว่าเพิ่นสิตามมาจักเพิ่นสิตามมาหรือบ่เนาะ
เราย่านสะพานหรือเปล่า ข้ามสะพานนี่
ไทย เด็ดเอาเลย เลือกเอาตัวอ่อนๆ ตัวใดแก่ๆเราก็ได้สูงๆแน่ ช่วยกันเก็บปึ๊ดเดียวจ้ะ ได้ฝนดีดีอหยัง หญ้าก็ขึ้นหลายๆคือกัน
เธอเฮ็ดมันร่มหมดแล้วนี่ จักหญ้าหรือว่าไอ้นี่
เก็บไปคั่นใส่กันเบิดเลยบ่ <laughs>
ไป เนี่ย เฮ็ดบ่ถึงผงชูรสแม่เนี่ย
ไปถึงปลูกสุดรส
แป้งนัวเด้
<laughs> ฟีลเหมือนอยู่เกาหลีเลยค่ะเก็บดอกไม้ผลแล้ว
เฮ้ยบ่ เกาหลีเลยบ่
เกาหลีไปบอกเฮา
ไปบ่
บ่ได้เมื่อเฮือนได้ห้องไห้ได้
สตรอเบอรี่บ่หลอก
<laughs> เก็บสตรอเบอรี่บอกพ่อพี่น้องอยู่เกาหลีไปเก็บสตรอเบอรี่
คิดฮอดมานาย
คิดฮอดลูกชายเพิ่นไปบ่ได้ดอก
ไม่คิดฮอดแต่ห่างกันคืนเดียวกันยังคิดฮอดเลย
เนี่ยชีวิตคนมีลูก
ห่างบ่คิดฮอดนั่นไดโทรหาอยู่
แม่ตามพี่นายรอนอนด้วยเพิ่นนักว่าเด้พี่น้องน้องเจ้านายค่ะจ้ะติดพ่อติดแม่ ติดแม่เพิ่น หอม
ไปมือค่ะ
หอมแก้มเพิ่นหอมแก้มแม่เพิ่นคุมื้อฟอดฟอดแล้วหอมแก้มแม่เพิ่น
เอาไปซอยงานกับเจ้ามือเอามาค่ำโทรตาม ตาจะเป็นสีอย่างนะ
ตาจะเป็นสีเทาแล้วอยากนอน
ตาจะเป็นสีเทาแล้วนี่
เพิ่นอยากนอน <laughs> เพิ่นอยากนอนตาเพิ่นเป็นสีเทาแล้วเพิ่นว่า เพิ่นหากว่าวไปเพิ่นว่าวไปเพิ่นพี่น้องน้องเจ้านายเพิ่นว่าวเก่งวัยกำลังคิด
ว่าวคือผู้ใหญ่
ว่าวคือผู้ใหญ่กำลังคิดไป หลังเทื่อเพิ่นเป็นไข้เพิ่นก็เป็นโทรบอกอันญาติพี่น้องได้ว่าอย่ามาใกล้เพิ่นเด้อเพิ่นเป็นไข้เพิ่นเป็นโควิด
เพิ่นเป็นโควิดบ่เพิ่นเป็นไข้หวัด
เพิ่นเป็นไข้หวัดแต่ว่าเพิ่นเข้าใจเพิ่นเป็นโควิดเพิ่นก็เป็นโทรบอกญาติได้ว่าแบบอย่ามาใกล้เพิ่นเด้อเพิ่นเป็นโควิดอย่ามาใกล้เพิ่นเพิ่นว่า เป็นโทรบอกว่ามีไผบอกเพิ่นก็โทรบอกเอง
ข้างหลังบ่
ไปผู้ทางพุ่นแหละย่างหาเบิ่ง บ่อึด
สำรวจแล้ว
ไปสำรวจเบิ่ง บ่อึดแต่ผักเสี้ยน ขึ้นเต็มเบิด
ดอกสวยไหนม่วง
เนาะแม่นเหมือนดอกลาเวนเดอร์เลย เดี๋ยวอีพาไปเก็บทางพุ่นจ้ะ ยิ้มดูยิ้มดู <laughs> เก็บผักแบบมีความสุข มีความสุขแหละ
ดูออกบ่บึ้งฮอดแล้วนี่ไป
<laughs>
สุมมาอีกสุมนี่งามขนาดเลย
อวบเนาะสมนี้
เอานี่ดิ บ่เห็น
ยับมายับขึ้นมา
จริงจังเลยนี่ เก็บนี่ มากินแบบเป็นต้นนะเอ้ยฮะ แบบมันหากระแตกฮะนะเด็ดแต่ห้างมันออกจักหน่อยแบบนี้นะ
นวลเฉยเลยบะ อ๋อ แม่นนะ ต้นอ่อนตัวอันนั้นน่ะ
อะไร
มือหาแบบหันแหละบัดนี้เว้นไว้2-3มื้อฝนตกใส่เพิ่นใหญ่เลยเพิ่นก็สิอยากสูงเบิดตัวเฮาบ่ได้มาจักเทื่อ มื้อใดว่าสิมามื้อสิมาก็เลิกงานค่ำคุมื้อเลย
มันเมื่อยเฮ้ย
เมื่อยก็นอนแล้วบ่ได้มาเก็บซ้ำ
เมื่อหันเขาไปช่วยงานกับเจ้าหันเด้
มื้อนี้ แม่นแต่ก็ไปซอยงานศพพร้อม บ่ได้มาจักเทื่อ
ไป
แต่
สิเต็มตะกร้าเลยดิ
อยู่ในดงหญ้านะ พากันเก็บมาเรื่อยๆบรรยากาศดีแต่พี่น้องแดดบ่มีลมพัดเย็นๆเพิ่นก็เก็บกันพากันเก็บกันม่วนไปน่ะ
เดี๋ยวบ่มีระบาด
ใส่ตะกร้า อ่ะใส่ตะกร้าใกล้กำบักใหญ่
ออกหญ้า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  หญ้าอย่าพึ่งอย่าพึ่ง ได้กินค่ะ เน้นลงได้
พ่อแม่พี่น้องพากันเก็บมากันเรื่อยๆคุยกันแบบนี้ แม่น้องเจ้านายเพิ่นอยากรู้ว่า ในสายตาพ่อแม่พี่น้องนี่แนมเพิ่นนี่อายุเท่าใดเพิ่นว่า
เน้นมาแบบ
ให้พ่อแม่พี่น้องอันทายมาดู
ทายกันเด้อ
ให้เดาว่าหน้าตาแบบนี้หันอายุประมาณเท่าไหร่ให้พ่อแม่พี่น้องทายมาเด้อแม่น้องเจ้านาย
อย่าว่าหลายหลายเด้อตกใจ
<laughs> หลายๆคนฮู้จักแม่น้องเจ้านายฮู้จักกันตลอดเนาะเพราะอยู่กับน้องอยู่ตลอดแต่กับบางหลายคนอาจจะยังบ่ฮู้ว่าอายุเท่าไหร่ให้พ่อแม่พี่น้องเดา
ตกใจได้
ว่าอายุเท่าไหร่เดี๋ยวน้องอิ๋วสิมาเฉลยคลิปหน้าว่าอายุเท่าไหร่
จริงๆบ่
จริงๆแล้วอายุเท่าไหร่แม่น้องเจ้านายเพิ่นเป็น อันหญิงแกร่งเพิ่นทำงานแต่น้อยๆเด้อจ้ะเอาได้บัดนี้พ่อแม่พี่น้องเต็มตะกร้าแล้วได้บัดนี้นี่เอาไปคั่นก็สิได้บ่หลายปานใดดอกจ้ะแต่ว่าเดี๋ยวน้องอิ๋วก็สิพาพ่อแม่พี่น้องเมื่อแล้วเนาะเมื่อไปเก็บ
แห้งเก็บแห้งม้วน
เพิ่นว่าเอ้ยตาม
มันไปเก็บ
เมื่อไปเอาไปคั่นน้ำเกลือเนาะไปดูขั้นตอนการทำนะจ๊ะ ไปเจอกันอยู่บ้านเลยเนาะจ้า ให้ป้าตุ๋มเป็นคนเอ็ดแบบนี้ นี่จ้ะกลับมาถึงบ้านแล้วต่อไปก็ส่งมอบต่อให้ป้าตุ๋มเลยไปเก็บมาเรียบร้อยแล้ว ป้าตุ๋มก็สิทำการคั้นเกลือด้วยจ้ะ
ขยำ
ขยำเอา อย่างออกป้าตุ๋ม
เอาความเขียวความเหม็น
ความเหม็นเคี้ยวแล้วก็ความขมเนาะ
อืม อืม
ขยำกับเกลือด้วยจ้ะ
น้ำจะมันแห้งพูด
อยู่ในกระมังใส่น้ำจักหน่อยจะคั่นง่ายๆเต็มกระมังเลย แต่ว่าแยกคั่นจ้ะ แยกคั่นทีละหน่อย เพราะว่าถ้าเขาคั่นเบิดเลยคงบ่ไหว ชุดแรกก็จะ คั่นไปเรื่อยๆ
อ๋อ
ได้แล้ว
ชุดแรกให้ได้ประมาณนี้เด้อจ้ะป้าตุ๋มก็สิทำแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆจนเบิดเนาะจ้ะ เต็มกะละมังใหญ่เลย เดี๋ยวทำขั้นตอนการขยำขยำกับน้ำเกลือเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยนะจ้า
ใส่ข้าว
เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาดูขั้นตอนการหมักจ้า ใส่ข้าวเหนียว ขั้นใส่ข้าวเหนียว
บางคนเพิ่นก็ใส่อันนั้นเด้อใส่อหย่างน้ำแช่ข้าวน้ำซาวข้าวอันนี้
น้ำซาวข้าว
แต่เฮานี่ใส่อันนี้เอา
ใส่ข้าวเหนียวเลยของเราแล้วก็เกลือจ้ะ
ใส่ข้าวเหนียวเลย ใส่เกลือ
กะเอาตามปริมาณเลยเด้อ
ขยำเข้ากันบัดนี้
ขยำให้เข้ากันจ้าแบบนี้
ขยำให้เข้ากันแล้วก็ เติมน้ำ ใส่มากผงชูรสก็ใส่ผงชูรสเด้อ
แม่นจ้ะของอิ๋วนี่มากมากเด้อ
เดี๋ยวสิใส่ตามหลังอันนี้ค่ะ เดี๋ยวคั่นให้มันเข้ากันก่อน
คั่นให้เข้าแล้วก็เกลือเข้ากันก่อนเด้อจ้ะ ตามขั้นตอนเลยการทำง่ายง่าย
สูตรบ่มีอันนั้นเนาะบ่มีสารของเรา
แม่นสูตรบ่มีสาร
ใส่ ข้าวมันก็สิเป็นอันนั้นให้ส้มให้
เอามาก็เอามาจากธรรมชาติบ่มีสารพิษจักอย่างเลยจ้ะ ของธรรมชาติหากินยากเด้อ ถ้าบ่เอ็ดค่ะ
<laughs> ถ้าบ่เฮ็ดหรือว่าบ่มีเนาะผักเนาะมันบ่ได้หาง่ายเด้ผักก็ได้
แม่น ผักเสี้ยนก็
ถ้าบ่อยู่ตามป่าตามเขามันบ่มีเด้
แม่น นี่อันนี้เป็นผักเสี้ยนป่าเนาะถ้าเกิดว่าถ้าเราซื้อกินก็สิเป็นผักเสี้ยนที่เพิ่นปลูกก็สิเป็นอีกแบบนึง
ผักเสี้ยนป่า เออก้านใหญ่ๆหั้นสิเป็นแบบเพิ่นปลูก
ก้านใหญ่ๆ แม่นกับ
อันนี้หั้นมันขึ้นตามป่าเสี้ยนป่าเขาเอิ้น
ถ้าบางคนหันกินเป็นหาก็สิบ่คือกันได้แบบน้องอิ๋วน้องอิ๋วมักผักเสี้ยนอันนี้มากกว่าแซ่บกว่าแบบนี้ ถ้าหาบ่ได้หรือว่าบ่มีกินอยากกินก็ซื้อก็ต้องซื้อเด้อ <laughs>
เอาผงนัวลงแล้ว
ผงนัวลงบัดนี้
ใส่หมดเลยบ่ห่อนี่
ใส่พอตามปริมาณจ้ะกะเอาเด้อพ่อแม่พี่น้อง ให้พอนัว
เทน้ำลงให้แหน่
เทน้ำลงบัดนี้
น้ำล้างมือ ใส่เบิดเลย
ใส่มาได้บ่ คั่นเรื่อยๆบ่
อืม
คั่น
ข้าวของเราก็สิเฮ็ดให้ผักเราเปรี้ยววันสองวันก็ได้กินแล้ว เดี๋ยวเป็นจั่งสิกินเอามากินให้เบิ่งเนาะ
แม่นจ้ะ
กินกับตำบักหุ่งกินกับข้าวปุ้นอิหยังก็ว่าไป
กินได้กับทุกอย่าง น่ากินบ่พ่อแม่พี่น้องเหมือนกิมจิอยู่ประเทศเกาหลีบ่
วิธีทำมือเนาะมือล้างแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยล้างผักเสี้ยนจนว่าบ่รู้กี่น้ำแล้ว
กิมจิ กิมจิประเทศไทย
ได้แล้วนี่
ผักเสี้ยนก็บ่ได้หาง่ายๆเด้อจ้ะต้องเบิ่งตามฤดูเพิ่นถ้าว่าฝนบ่ตกใส่หรือว่าอิหยังก็บ่ได้หากันง่ายๆบ่ได้แตกให้กินเด้อบัดยามมีเราก็ไปเก็บมาคั่นส้มไว้นะจ๊ะ
บ่ได้แตกขึ้นได้
เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อย
หากระปุกมาใส่แค่นั้นละบัดนี้
แม่นหากระปุกมาใส่มื้อสองมื้อเราก็ได้กินแล้วจ้ะให้เพิ่นส้มนี่
มันเข้านี่สิเฮ็ดให้ส้ม
ก็สิประมาณนี้เด้อจ้าขั้นตอนการทำคลิปนี้ก็มีส่ำนี้เดี๋ยวไปหากระปุกมาใส่ก่อนเด้อ ใส่กระปุกเก็บไว้จ้ะบัดนี้ เสร็จเรียบร้อยจ้าปิดฝาบัดนี้ ปิดฝาเก็บไว้พี่เขาได้กระปุกปักใหญ่เด้อ เสร็จเรียบร้อยบัดนี้ก็สิได้กินมื้อสองมื้อก็ได้กินแล้วจ้ะเดี๋ยวน้องอิ๋วสิเอามาปันพ่อแม่พี่น้องกินเด้อแต่ว่าคลิปนี้ก็สิขอลาพ่อแม่พี่น้องไปส่ำนี้ก่อนกันแล้วกันเด้อจ้านี่ผลงานของเราอิ๋วก็สิเอาไปเก็บไว้ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องอิ๋วในการทำคลิปในเด้อจ้าแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า